เจาะลึกภพภูมิ 31 โลกที่เราเวียนว่ายตามพุทธวจนะ
พุทธวจนะกล่าวถึงภพภูมิ 31 คือโลกที่สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดตามกรรมที่ตนทำไว้
ภพภูมิเหล่านี้แบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ ได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ
กามภูมิมีทั้งหมด 11 ภพภูมิ เป็นโลกที่ยังข้องเกี่ยวกับกามคุณ คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส
ในกามภูมิ มีอบายภูมิสี่เป็นภูมิที่ลำบาก ได้แก่นรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉาน ผู้ทำอกุศลกรรมย่อมไปเกิดในภพเหล่านี้
มนุษยภูมิเป็นภพภูมิเดียวที่เรามีโอกาสสร้างกรรมดีและประพฤติธรรมเพื่อพ้นทุกข์
สวรรค์หกชั้น เป็นที่อยู่ของเทวดาผู้สั่งสมบุญกุศลไว้มาก มีความสุขสบาย แต่ก็ยังไม่พ้นจากกามคุณ และยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสาร
รูปภูมิมี 16 ภพภูมิ เป็นโลกของผู้ที่เจริญฌานในระดับรูปฌาน มีร่างกายละเอียดประณีต
ผู้ที่ได้เกิดในรูปภูมิ คือผู้ที่ฝึกสมาธิจนได้รูปฌาน มีความสุขจากฌาน แต่ยังไม่พ้นจากรูป จึงยังคงต้องเวียนว่าย
อรูปภูมิมีสี่ภพภูมิ เป็นโลกของผู้ที่เจริญฌานในระดับอรูปฌาน ไม่มีรูปกาย มีแต่จิตเท่านั้น ผู้ที่ได้เกิดในอรูปภูมิ คือผู้ที่บรรลุอรูปฌานสูงสุด มีเพียงจิตที่บริสุทธิ์ดำรงอยู่เป็นเวลานานแสนนาน แต่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ได้
การเข้าใจภพภูมิ 31 ทำให้เราเห็นวัฏสงสาร และตระหนักว่าทุกภพภูมิล้วนไม่เที่ยงแท้ ไม่มีสาระที่ควรยึดมั่น
พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราไม่ยึดติดในภพภูมิใดๆ และเพียรปฏิบัติธรรม เพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง บรรลุถึงอมตะธรรม อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์